มาดูล้อสูงลงเนินเลยครับ ไป นี่กำลังย้ายแปลงครับผม รถไถล้อสูง L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ล้อร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบครับ กับผานทำรุ่นมันครับ กำจัดหญ้าใส่ปุ๋ย รถเสียปุ้งครับผม กับเสียเจมครับ ล้อยางตันก็วิ่งได้ครับบนถนนวิ่งได้ครับแต่ว่าจะกระแทกแรงไปหน่อยครับต้องขับช้าๆครับ เพราะว่าเป็นแค่ยางตันครับไม่มีลมอะไรครับ นี่ครับเป็นยางตันครับ ก็วิ่งบนถนน ได้สบายครับ แต่ว่าถ้าเจอหลุมนี่ก็อย่ากระแทกครับผม แต่ขับเร็วไปครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวหักหมดครับ ล้อฐานล้อนี่กว้าง ร้อยสี่สิบครับล้อหลังล้อหน้าถ้าบานออกนี่ ร้อยห้าสิบครับ แต่ถ้าเทียบด้านล่างนี่ก็เท่ากันครับผม ร้อยสี่สิบหรือเมตรสี่สิบครับ นี่ครับต้องหยอดหลุมไปเรื่อยๆครับ แต่ลงหลุมแรงๆไม่ได้ครับ เพราะว่ายางแค่เล็กๆเองครับเป็นยางตันครับ พอวิ่งได้ครับ แต่ถ้าวิ่งบนในไร่ในนานี่วิ่งสบายครับเพราะว่า เป็นดินอ่อนๆครับผม นะครับถ้าตกหลุมแรงๆอย่างนี้ครับ